ครับก็ได้อยู่แหละนะครับ bet ร้อยห้าสิบอ่ะเพื่อนๆมีโอกาสลุ้นโบนัสแล้วนะครับ นั่นแหละนะครับผมยาวเออฟันยาวๆนะครับโลต่อนั่นแน่นอนนะครับผมร้อยห้าสิบไปนะครับโอ้โหเสียดายว่ะ นะครับผมสิงโตมาอย่างเยอะ เรียบร้อยสองร้อยห้าสิบครับ ดอกนี้นะครับผมพันสี่แล้วตอนนี้นะฮะ สวยอยู่นะก็ได้อยู่แหละโอ้ยเจ็ดร้อยห้าสิบครับผมดอกนี้ โอ้โหสองพันสองแล้วนะครับเพื่อนๆมีลุ้นแล้วนะครับผม เหลือสามรอบเหลือสอง เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยทำไมเป็นงี้วะ เออนะครับผมพันห้าพี่ว่าไงนะครับผมเรียบร้อยครับสี่ร้อยครับดอกนี้นะครับโอ้โหนะครับพันเก้าไปเลยนะครับ โอ้โหสุดยอดเลยนะครับ big win เข้านะฮะ โอ้โหรอมานานนะครับผมนี่นะครับผมเรียบร้อยนะครับจบ free spin สิบรอบไปที่ สี่พันหนึ่งร้อยห้าสิบบาทเลยนะครับ
สวัสดีครับวันนี้นะครับผมก็กลับพบกันอีกแล้วนะครับผมกับ Channel นะครับผม BKL Slot นะครับผมวันนี้นะครับก็อยู่กันที่หน้าเกมโรม่ากันอีกเช่นเคยนะครับนะเพื่อนๆนะครับผมก็อาจจะเคยผ่านหูผ่านตามมาแล้วแหละนะครับผมเกมนี้นะฮะเกมนี้นะครับผมจะมีฟีเจอร์ไม่เยอะหรอกนะครับผมแต่ว่าโบนัสของเขานะครับผมเป็นการฟันสิงโตนั่นเองนะครับวันนี้นะครับผมจะมาด้วยงบ ห้าพัน บาทนะครับจะไปที่ bet หนึ่งร้อยห้าสิบ บาทนะครับมาดูว่าวันนี้ผมจะสามารถฟันสิงโตได้หรือเปล่านะครับผมมาเดี๋ยวผมจะไปเล่นให้เพื่อนๆดูเลยแล้วกันนะครับผมเดี๋ยวเราไปเล่นกันเลย นะครับ เออนะครับผม นั่นแหละได้อยู่ได้อยู่นะครับผมได้อยู่ ร้อยห้าสิบครับเท่าทุนนะครับผม หากเพื่อนๆนะครับผมเห็นผมเล่นแล้วนะครับผมอยากจะสมัครเล่นตามนะครับผมสามารถคลิกลิงก์ด้านล่างเข้าไปได้เลยนะครับนะไปสมัครด้วยตนเองเลยนะครับผมไม่ต้องฝากเงินก่อนนะครับผมย้ำว่าไม่ต้องฝากเงินก่อนเล่นได้เลยนะครับโอ้โหนะครับผมได้อยู่ เออนั่นแหละครับผม โอเคนะครับผมได้ free spin สิบครั้งนะครับ เรียบร้อยถือว่าได้อยู่นะนะครับก็ได้อยู่แหละนะครับ bet ร้อยห้าสิบอ่ะเพื่อนๆมีโอกาสลุ้นโบนัสแล้วนะครับ นั่นแหละนะครับผม ยาวเออฟันยาวๆนะครับ โลต่อนั่นแหละออนนะครับผมร้อยห้าสิบไปนะครับโอ้โหเสียดายว่ะ นะครับผมสิงโตมาอย่างเยอะ เรียบร้อยสองร้อยห้าสิบครับ ดอกนี้นะครับผมพันสี่แล้วตอนนี้นะฮะ สวยอยู่นะก็ได้อยู่แหละโอ้ยเจ็ดร้อยห้าสิบครับผมดอกนี้ โอ้โหสองพันสองแล้วนะครับเพื่อนๆมีลุ้นแล้วนะครับผม เหลือสามรอบเหลือสอง เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยทำไมเป็นงี้วะ เออนะครับผมพันห้าพี่ว่าไงนะครับผมเรียบร้อยครับสี่ร้อยครับดอกนี้นะครับโอ้โหนะครับพันเก้าไปเลยนะครับ โอ้โหสุดยอดเลยนะครับ big win เข้านะฮะ โอ้โหรอมานานนะครับผมนี่นะครับผมเรียบร้อยนะครับจบ free spin สิบรอบไปที่ สี่พันหนึ่งร้อยห้าสิบ บาทเลยนะครับ ว้านะครับผมกำไรแล้วนะครับตอนนี้นะครับนะหากเพื่อนๆนะครับผมสนใจนะครับอยากไปลองเล่นดูนะครับผมกดลิงก์ด้านล่างเข้าไปสมัครกันได้เลยนะครับสมัครตรงอ่าสมัครด้านล่างนะครับผมไม่ต้องฝากเงินก่อนนะครับได้ user ก่อนเลยนะครับเพื่อนๆจะเข้าไปดูเกมก่อนก็ได้นะครับผมถ้าเพื่อนๆนะครับผมอยากเล่นนะครับผมค่อยฝากเงินเข้ามานะครับนะถ้าให้แนะนำนะครับผมฝากตอนนี้นะครับสามร้อยบาทนะครับมีโบนัส
Okay.
หกสิบเปอร์เซ็นต์ เลยนะครับผมนะนะครับหนึ่งร้อยบาทก็สามารถฝากได้เหมือนกันนะครับนะหนึ่งร้อยบาทก็ฝากได้เหมือนกันนะนะครับหากเพื่อนๆนะสนใจนะครับผมกดลิงก์ด้านล่างเข้าไปสมัครกันได้นะครับผม มาเดี๋ยวกด bet หนึ่งร้อยห้าสิบต่อนะครับอยากฟันสิงโตมากเลยนะครับ เออหนึ่งร้อยห้าสิบบาทไป เอ้ยนะครับผมยังไม่มาว่ะนะครับ แต่พูดถึงว่าถ้าผมถ้ามีกำไรแล้วนะครับผมแนะนำให้เลิกก่อนนะครับแนะนำให้เลิกเล่นไปเลยนะครับนะเดี๋ยวเราเข้ามาเล่นกันใหม่นะครับ นะถ้าได้กำไรนะนะครับถ้าได้กำไรเนาะ
Okay.
นี่นะครับผมอยากฟันสิงโตอ่ะนะครับ นะอยากฟันสิงโตอ่ะนะครับผมขอไปต่อแล้วกันนะฮะ จะมาหรือเปล่านะครับผมต้องมาลุ้นกันอีกทีนะครับว่าสิงโตจะมาหรือเปล่านะครับ โอ้โหนะครับไม่ได้ต่อเนี่ยนะครับผม พลาดนะ กดต่อนะครับผมกดต่อไปยาวๆนะฮะ สวย โอ้โหโบนัสสองตัวนะครับ มามันต้องมาแล้วแหละนะครับผม เออล่อหูล่อตาล่อใจเหลือเกินนะครับ มาครับผมเจ็ดร้อยห้าสิบบาทมานะครับ ได้ต่อครับเจ็ดร้อยห้าสิบครับดอกนี้นะครับสวยๆครับ big win ไปครับ หนึ่งพันห้าร้อย ครับผม หนึ่งพันห้าร้อย นะ นะครับได้อยู่ได้อยู่นะครับยังได้อยู่นะครับ นี่นะครับ บอกได้เลยว่าเกมโรมานี้นะครับผมเป็นเกมที่เข้า combo ดีมากๆเลยนะครับหากเพื่อนๆมีทุนหน่อยนะครับผมแนะนำให้เปิดเยอะๆไปเล่นเลยนะครับนะ แนะนำให้ฝากเข้ามาเล่นเยอะๆเลยนะครับผมนะมีคืนยอดเสียให้ด้วยนะครับผมมีโปรโมชั่นแนะนำมากมายเลยนะครับเพื่อนๆก็ไปสอบถามแอดมินได้เลยนะครับว่ามีโปรโมชั่นอะไรอยู่ตอนนี้นะครับนะบอกเลยว่าโปรแน่นมากๆเลยนะครับผมเว็บนี้นะฮะเว็บที่ผมเล่นอยู่นะครับผม เอ เอ็ม บี Bet UFA นะครับผม นะเพื่อนๆก็ไปลองสอบถามแอดมินได้นะครับว่ามีโปรอะไรกันบ้างนะครับหากเพื่อนๆนะครับผมไม่อยากพลาดคลิปใหม่ๆคลิปดีๆคลิปเด็ดๆแบบผมแบบนี้นะครับผมก็อย่าลืมนะครับกดไลค์กด Subscribe ไว้นะครับผมจะได้ไม่พลาดกันนะครับ มาเดี๋ยวขอไปอีกสักนิดนึงแล้วกันนะครับผมถ้ามันไม่เข้าเดี๋ยวผมขอเลิกเลยนะครับเพราะว่าตอนนี้ แต่พูดถึงว่าผมเลิกได้ไหมเลิกได้ครับว่าตอนนี้ผมได้กำไรมาแล้วนะครับผมอาจจะได้ไม่เยอะเท่าไหร่นะครับแต่ว่าก็ถือว่าได้อยู่นะครับวันนี้คือแบบตั้งใจว่าอยากจะมาฟันสิงโตแหละนะครับผมถ้าว่ารอให้มันเข้าฟันสิงโตผมว่ามันมันน่าจะนานอะนะครับ นะเพราะว่ามันต้องรอเวลาแบบ เยอะอยู่นะครับรอเวลาแบบนานอยู่นะครับ นะ ค่อยๆเลี้ยงไปนะครับสี่ร้อยห้าสิบบาทนะครับ สวยครับ ได้ต่อเออนั่นแหละครับผมขออีกคอมโบหนึ่งโอ้โหนะครับ จะได้เข้า free spin อยู่แล้วนะครับ นี่แค่อันเดียวเอง โอ้โหนะครับโบนัส พลาดเลยนะครับผมพลาดเลยนะฮะ โอ้โหพลาดเลยยังไงครับผม ไปต่อนะฮะ เออนั่นแหละครับผม นะสายเข้านะครับผมมา ขอไม่รับก่อนนะครับผมขอ ขอลุ้นสล็อตก่อนแล้วกันนะครับผมขอลุ้นสล็อตก่อนนะครับผมตอนนี้ นะอะไรก็ไม่สำคัญนะครับผม เออเจ็ดร้อยห้าสิบสวย เออนั่นแหละครับผมหนึ่งร้อยห้าสิบ โอ้โหนะครับเก้าร้อยนะครับโอเคนะครับผมนะมันน่าจะไม่มาหรอกนะครับผมแต่ว่าเดี๋ยวรอบหน้านะครับผมจะมาจัดให้เพื่อนๆดูแน่นอนว่า bet ร้อยห้าสิบได้ฟันสิงโตนี้นะครับผมจะได้โบนัสเท่าไหร่นะครับหากเพื่อนๆนะครับผมสนใจนะครับผมอยากจะสมัครเล่นเว็บเดียวกันกับผมนะครับก็คลิกลิงก์ด้านล่างเข้าไปสมัครกันได้เลยนะครับสมัครด้วยตัวเองนะครับนะสมัครด้วยตัวเองนะครับผมไม่ต้องฝากก่อนนะครับผมได้ user เลยนะครับนะย้ำว่าไม่ต้องฝากก่อนนะครับได้ user เลยทันทีนะครับนะหากเพื่อนๆสนใจก็คลิกเข้าไปแล้วกันนะครับสำหรับวันนี้นะครับผมต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับผมหากใครที่ชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมนะครับกดไลค์กด subscribe ไว้นะครับผมจะได้ไม่พลาดกันนะครับสำหรับวันนี้ผมไปแล้วนะครับผมบ๊ายบาย